สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวคุณพ่อของซีครับก็จะมา รีวิวนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นใหม่นะครับของอาซีนะครับคือคีย์บอร์ดไฟฟ้าของเราเลยนะครับอาซีสวัสดีค่ะกับลูกเร็ว
สวัสดีค่ะ
อาซีจะมาทำอะไรลูก
อันนี้จะมารีวิวคีย์บอร์ดไฟฟ้าอยู่ค่ะ
ไหน มันคืออะไรลูกอันนี้คีย์บอร์ดไฟฟ้าใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการแกะกันเลยดีกว่าครับว่า อุปกรณ์ของคีย์บอร์ดไฟฟ้ามีอะไรบ้างนะครับ ครับเดี๋ยว ให้คุณพ่อทำการแกะก่อนนะลูก พ่อยังไม่รู้เลยว่าจะแกะยังไงเนี่ยนะฮะ ดีบอกพ่อก่อนนะลูกนะ ต้องใช้ความระมัดระวังครับเพราะว่าคัตเตอร์คมมากนะครับ ห้ามให้เด็กเล่นเด็ดขาดนะครับ
ใช่ เนาะ
ต้องใช้ความระมัดระวัง
แต่หนูอ่านไม่เคยเล่นหรอก
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า คีย์บอร์ดไฟฟ้าตัวเนี้ย หน้าตามันจะเป็นยังไงเนี่ยฮะ
มันจะเป็นยังไง
สำหรับอันนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของขาตั้งนะครับ ขาตั้ง นี่ครับ
ขาตั้งอันใหม่ของพ่อมาแล้ว
อาซีช่วยคุณพ่อหน่อยเร็ว ช่วยคุณพ่อนะครับ
อะไรซีตื่นเต้นมากเลยเหรอลูก
ส่วนของขาตั้งนะครับ ชิ้นที่สองก็คงน่าจะเป็นในส่วนของเก้าอี้นะครับ ตัวซีครับ เขาดีใจมากเลยครับ เดี๋ยวกันลูกเดี๋ยวกันพอกันโอ้โหดีใจนะครับ เดี๋ยวกันนะลูกนะ เดี๋ยวกันลูกโอเคใจเย็นนะ นะครับท่านผู้ชมครับ อาซีดูดิอาซี เอา
ซีดึงกล่องช่วยพ่อโซ่ลูก
ปึ๊บ ครับเราต้องช่วยกันนะครับนี่คือเก้าอี้นะครับ โอ้เป็นยังไงเนี่ย นี่คือเก้าอี้นะครับ โอเคครับถือว่าแข็งแรงครับ
พ่อลองนั่งสิรับน้ำหนักได้กี่กิโล
โอเคครับใช้ได้ นิ่มมากครับ
โอเคอาซี มาดูกล่อง
ไฮไลท์ของเราครับคือตัวนี้ครับคือ คีย์บอร์ดของเรานะครับ สำหรับของตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นนะครับ MLS 9699 นะครับ61 คีย์ครับตัวนี้นะครับ คีย์นะครับ เดี๋ยวนะ อาเซียนเนี่ยลูกอ่ะ
อาซีเอากันกระแทกออกช่วยพ่อเร็ว
เลย
โอเค
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมา
ดีมากลูกดีมาก
ทำการแกะกันเลยนะครับว่า
ซีระวังลื่นหกล้มนะลูกนะ
รูปร่างของคีย์บอร์ดตัวเนี้ย มันจะเป็นยังไงครับ อาซีอันนี้หลบไปตรงนี้ก่อน
แยกออกก่อนแยกออกก่อน
ดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวก่อนนะลูกนะใจเย็นลูกใจเย็นเย็น ดูนะครับท่านผู้ชมครับ อุปกรณ์ชิ้นใหม่ของอาซีครับ อันนี้ตัวอะไรครับอันนี้ตัว
น่าจะใส่เอาไว้ใส่โน้ต
ไว้ใส่โน้ตเนาะ
เหมือนชามเลยอะเหมือนชามเป็นแบบสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
อาซีจับกล่องช่วยพ่อโซ่เร็ว
เดี๋ยว
โอ้มันตัวใหญ่มากเลย
ออกเลยลูก
เอากล่องออกลูก
ครับ
มันจะอยู่ในกล่องตัวนี้
เดี๋ยวอาซีมาดูคีย์บอร์ดของอาซีกันดีกว่า
เสร็จแล้วนะครับ ดูครับอาซีเขาร่าเริงมาก
อะไรล่ะอาซี เอาละลูกเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ใช่ลูกระมัดระวังนะ
ตั้งใจดูตั้งใจดู
โอ้ ระมัดระวังนะครับ อ่ะ อาซีอันนี้ เอาโฟมไว้ในกล่องลูกโอ้เดี๋ยว นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือ โอ้มันมีไมค์อะไรได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไหนอะพ่อ
มันจะมี ไมค์เล็กครับ
คุณพ่อมีหนังสือแถมให้ด้วยอ่ะ พ่ออะไรแถมอยู่ ตัวเนี้ย
คู่มือลูกคู่มือ
โอ้ดูครับท่านผู้ชมเราจะมี
พ่อ
ไมค์เล็กด้วยฮัลโหลฮัลโหล
ไหนลองแกะดิพ่อโซ
พ่ออะไรแถมอยู่ตรงข้างๆตรงเนี้ย ดูดิ
อ๋อเป็นคู่มือลูกคู่มือ
พ่อดูสิเข้าไปได้พอดีเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สายชาร์จครับ อันนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับ เสียบกับ ไฟฟ้าของเราเองครับ อันนี้จะเป็นสายชาร์จ ดูนี่เป็นยังไง
อะไรล่ะอาซี มันเข้าได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ตีลงลูก โอเคนะครับ
มันเข้าไม่ได้หรอก
โอเคเดี๋ยวเราจะแกะเลยด้วยกันนะครับเราจะแกะช้าๆครับช้าๆช้าๆช้าๆ
ทุกคนเรามาขอรอดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง
ถือว่า สวยงามมากเลยครับสวยงามมาก
ดูเลมีกาตีกาตีกา
อาซีอย่าพึ่งลูก
นะครับสวยมากครับ คีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับโอเคตัวใหม่ ของอาซีนะครับ ส่วนขาตั้งเนี่ย เขาประกอบยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมาดูครับ
อ๋อจะเอาสูงเอาต่ำแค่ไหนก็เอาตามร่อง
ดูนะครับ วิธีการประกอบ
ดูจอมซนทำอะไรจอมซน จอมซนอย่าพึ่งรอคุณพ่อก่อนนะคะ ช่วยเก็บขยะเร็วเร็วลูกเร็วช่วยคุณพ่อเก็บขยะเร็ว เราจะลองเสียบแล้ว โอ้ อาซีดูสิ
ครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งไปเมื่อกี้ เสียเวลาไปหน่อยครับตรงขาตั้งนะแม่ <laughs> ขาตั้งมันสับสนนิดหน่อยคือ มันจะมีส่วนของ
อาซีก็เล่นอยู่ใน ร้านต้น
ความแคบความกว้างสับสนนิดหน่อยครับก็ทำการติดตั้งไปแล้วครับเดี๋ยวเรามา ทดสอบเสียงกันนิดนึงนะครับ อาซีมานี่มาฝั่งนี้ลูก
ซีมาฝั่งนี้มายืนกับพ่อเร็ว
นะครับ ทำการกดปุ่ม power นะครับ โอ้ยแม่ เราจะมีในส่วนของ หน้าจอ LED ด้วย อันนี้คือปุ่ม power นะครับ ส่วนของตัวนี้คือ volume นะครับ เดี๋ยว เราจะลองก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ดูซีลองกดนะครับ
ซีไม่มีไฟด้วยอ่ะลูก
Go let you baba
เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งนะลูกนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะลูกนะ
เอาสิฟังคุณพ่อพูดหน่อยสิคะคนดี
0 1 4
โดเร มีฟา ซอลซี
เฮ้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 เอา
แม่สีแม่
อาซีใครเล่นโฟม โฟมขาวว่อนเลย
So sad you are so sad.
ตัว C C นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ คุณพ่อยังเล่นอะไรไม่เป็นครับต้องฝึกฝนนิดหน่อยครับ ช้าๆ ดูซีซี
อาซีเป็นไงลูกชอบหรือเปล่า
ชอบไหมลูก
ซี ซี อะไรเนี่ยทำไมเหงื่อเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เล่นยังไม่เป็นครับท่านผู้ชมอ่ะ ช้าๆลูกช้าๆลูก
เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆอืม
ถือว่าใช้ได้ไหมเนาะ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน เดี๋ยวให้
สวัสดีค่ะ
อะไรลูกอะไรลูกสวัสดีอะไรลูก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็คุณพ่อของซีก็ได้ทำการรีวิวเนาะทำการติดตั้งคีย์บอร์ดของเรานะครับ คีย์บอร์ดไฟฟ้าครับรุ่น MLS 9699 นะครับ ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ร้องเสียงก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ตอนนี้คุณพ่อยังเล่นไม่เป็นครับ ต้องใช้การเรียนรู้และฝึกฝนนะครับ กับซีแล้วก็คุณแม่เนาะ โอเคไหมซีอ่ะ สุดท้ายนี้อะไรลูกเร็ว
สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับคุณพ่อของซีแล้วก็ซีแล้วก็คุณแม่ของซีครับขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนใช่ไหมลูก ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยใช่ไหมลูก อ่ะสวัสดีค่ะลูกแล้ว อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย